อันนี้หน่อไม้หวานไหมป๊า หวานไหม ป้าบอกชอบไหม สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี YouTube นะคะ ยอดดอย Channel ค่ะ วันนี้ยอดดอยก็จะพาทุกคนมาดูกันเอาหน่อไม้นะคะทุกคน ซึ่งหน่อไม้ก็อยู่ด้านนี้ ยอดดอยได้เข้าป่านะคะ วันนี้ตั้งใจมาหาหน่อไม้นะคะ จริงๆแล้วจะมาหาหน่อไม้หวาน แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะคะ ซึ่งยอดดอยก็ได้หลายอันอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้คือหน่อที่ยอดดอยมาหานะทุกคน แล้วนี่อีกนะคะ ตอนนี้ยอดดอยก็หาได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยวยังไงคอยดูว่าวันนี้ยอดดอยจะได้หน่อเยอะไหมนะคะ คอยติดตามชม เดี๋ยวยอดดอยจะพาไปชมว่าหน่อของยอดดอยเนี่ย มันจะได้กี่ที่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะทุกคน นอกจากที่ตรงนี้นะคะ ยังมีที่ใหม่เยอะเลยค่ะ แต่แมลงเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ใครอยากมาหาหน่อกับยอดดอยนะคะ ยอดดอยจะพาเที่ยวป่านะคะ ดูที่บีลงมือทำ ตรงนี้ ถ่ายลงมา ถ่ายข้างบนนะ เร่งเสียงให้สุดนะ ค่ะ เดี๋ยวยอดดอยจะพาไปดูที่ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะย้ายไปอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวตามมาดูนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เราขึ้นไปด้านบนดีกว่าเนาะ ไม่ไป ไปดูที่ใหม่นะคะทุกคน ฤดูนี้แถวบ้านยอดดอยก็หน่อไม้จะเยอะมากเลยค่ะ แถวข้าง นี่เห็นไหมคะ หน่อแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ซึ่งไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ
ป้าว่าเราต้องไปข้างล่าง ป้าว่าเราต้องไปข้างล่าง
นี่จะขึ้น ข้างล่างเหรอ ข้างล่างก็ข้างล่าง ข้างบนนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวยอดดอยจะย้อนหลังลงไปนะคะทุกคน ข้างล่างน่าจะเยอะ แต่ยังไงค่อยมาชมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่รู้จะไปไหน เราก็เลยมาหาหน่อไม้ดีกว่า อยากกินยำหน่อไม้ค่ะทุกคน เมนูหน่อไม้เนี่ยเป็นอะไรที่แซ่บนะคะ อร่อย ทำหรือว่าแกงหรือว่าจะยำจะต้มกับน้ำพริกก็อร่อยหมดนะคะทุกคน มีฝรั่งด้วย เนี่ย เมื่อกี้ใช่ไหม อยู่ข้างทาง บรรยากาศแถวบ้านยอดดอยนี่ดีมากนะทุกคน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ
ทานกันขึ้น เดี๋ยวเราก็ถ่ายทานกัน
อยู่ในนี้นะ แต่ไม่ได้เอาไปมา แสดงว่าเห็ดน่าจะมีเนาะข้างบนนี่เนาะ ถ้าเป็นป่าทึบแบบนี้ดีว่ามีนะ ตอนนี้นี่ไง นี่ต้นนี้มีไหม เห็ดนะ
ลงไป
หอยเอานี่ไง เจอแล้ว <laughs> เราไปตามล่าหาหน่อกันนะทุกคน ไประวังมืดนะที่รัก อู้ ไหน ไหน อันไหน ไม่ใช่อันใหญ่นะ
นั่น
หัวมันเหรอ
นั่นน่ะ
เขาไม่เอาอันยาวๆ นะ
นั่น
เอาเหรอ นี่นะทุกคน ตรงนี้อีกกอหนึ่ง เฮ้ย ป๊าป๊า นี่ไงที่มันโผล่ขึ้นมานี่ นี่ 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 เห็นแล้ว
ที่ไหน
นี่ นี่ ไอ้โผล่อ้วนๆ นะคะ วันนี้ก็มากันสองคนนะคะทุกคน อ๋อ นู่นไง ข้างในก็มีอีก โอ้ย ป๊าป๊า ป๊าเอาโคนมันนะจ๊ะ มาดูวิธี ว้าว เร็วจัง ได้อีกละ ได้แล้วนะทุกคน หน่อที่เนี่ย ตามบ้านยอดดอยนี่เต็มไปหมดนะทุกคน คือ กอหนึ่งก็มีเป็นสิบๆ อันเลยนะคะ หัวนึงก็คงกินได้หลายมื้ออยู่ค่ะ วันนี้ยอดดอยแบบ จ้า โอ้ยเหรอ เออ นั่นน่ะอร่อยเลย คือถ้าหาหน่อทีไรนี่ยอดดอยจะตื่นเต้นมากนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน บ้านยอดดอยก็จะมีแบบพวกหน่อไม้เต็มไปหมดนะคะ พอว่างหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะยอดดอยก็จะเข้าป่า ของกินตามป่าก็แทบไม่ต้องหาไกลนะคะ ทุกคนหน่อไม้ก็มีทั้งสองข้างถนนเลยนะคะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ใครมีพาชื่อเรานี่
ไหนโชว์หน่อยจ้ะ โชว์หน่อยเร็วหนุ่มหล่อ
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมไหนเห็นไหม เห็นไหม ว้าว นะทุกคน ไป
ใครมี
นี่นะคะ หน่อไม้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหต้นก็ คนหานี่มันจะคันนะทุกคน เวลาเราบอกเนี่ย ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ป้ายังไม่ว่างอะไรเงี้ย นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ มาดู หน่อไม้หน่อไม้ดีกว่า นี่ วันนี้ได้กินหน่อไม้แล้วค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวยอดดอยจะปอกหน่อนะทุกคน ตอนนี้มาดูยอดดอยจะหาที่นั่งนะคะ ทุกคน นั่งเพื่อทำการปอกหน่อนะคะ ยอดดอยนี่ก็ เก่งใช้เล่นนะคะ เรื่องปอกหน่อเนี่ย
ไม่ได้ ถ้าขนาดนี้ต้องไปที่ปังปอ
เหรอ ขนาดนี้มันอร่อย แน่นแน่นรถนี่ก็วิ่ง นี่ก็หาครั้งแรกนะทุกคน ทุกอย่างมีครั้งแรกนะคะ เก่งมาก จะรีบไปไหนกันมาขึ้นดอย <laughs> จะเอา คัน นิสัยก็ดื้อ นะ ยอดดอยเป็นอะไรที่ชอบเสียดายนะทุกคน จริงๆแล้วหน่อเนี่ยมันเยอะมาก แม่ให้เห็นได้สิ
เหนื่อยมาก
ระวังดี โอ้ อันนี้แก่เหรอคะ
จ้า
อ๋อ แก่แต่ก็อ่อนอยู่นะ เออ แก่จริงๆด้วย มาตัดตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่สต๊อปเลยอะ ไม่ไปแล้วเนาะ ปางตองเนาะ มามองกล้องก่อน ทักทายก่อน ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรจ๊ะ ยิ้มอย่างเดียว โชว์หน่อย ไม่ต้องตัดแล้ว <laughs> เนื้อหมดแล้ว กินให้หมด <laughs> ไหนดูกัน มันมาให้ยาดอยด้วย ทุกคน เคยเห็นไหมคะ หน่อยักษ์นะคะ นิ่งๆ นิ่งๆ สั่น หน่อยักษ์ค่ะ โอ้ย แบบตัวจะเท่ายอดดอยนะคะเนี่ย ไม่เห็น เอาก้มลงหน่อย หนักมากค่ะทุกคน เดี๋ยวให้น้องเขาปอกนะคะ ยอดดอยไม่ไหวแล้วค่ะ นะคะทุกคน ไม่รู้เขากินแบบนี้หรือเปล่า ไม่เห็นหน้า
สวยมากเลยนะครับทุกคนถ้าทำแก้ว
จุดเทียนก็ได้เนาะ
อ่า
อันนี้นี่ยังกินได้อยู่นะทุกคนอ่อนๆอยู่เลยค่ะ จริงๆแล้วเขาจะหาหัวที่ โผล่ออกในดิน แต่ว่ายอดดอยไม่มีเครื่องมืออะไรเลย มีแต่มีดทำกับข้าวนะทุกคน ก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ทุลักทุเลหน่อยแต่ก็โอเคนะคะ ยุงก็เยอะหน่อย คุณชาย หันมา <laughs> เก่งมาก
จะไปลาที่บ้าน
ค่ะทุกคนวันนี้ยอดดอยก็ เป็นคลิปที่ยอดดอยมาหาหน่อไม้นะคะ ซึ่งหน่อไม้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ยอดดอยก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ยุงเยอะมากยุงกัดยอดดอยเต็มหน้าไปหมดแล้วค่ะ ยังไงยอดดอยก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยติดตามชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้กับยอดดอย Channel ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ